มาถึงบูธที่รอคอยกันแล้วนะครับ อันนี้นะครับ ORA Black Cat ครับ ตัวนี้ Black Cat นะ รถไฟฟ้าแท้ 100%รุ่นเล็กสุดนะครับ ที่ได้ข่าวมานะ คือมาปลายปี แต่จะ late ไปอีกไหมไม่รู้ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีอีกตัวหนึ่งที่มาแน่ ๆ คือ Good Cat นะ ตัวนี้ Black Cat คือรุ่นเล็ก ไซส์ก็ประมาณพวกไซส์ Eco Car พวก นิสสันมาร์แต่ดูดีมากนะครับ นี่นี่นี่นะ แต่ที่จะมากลางปีเนี่ยคือ Good Cat Good Cat คือตัวโน้น ตัวสีดำเดี๋ยวไปดูกันเดี๋ยวดูอันนี้กันก่อน
เล็กนะ
โอเคอ่ะกูโอเคเลย
ข้างหน้าพร้อมฟิตนะฟิต
มานั่งดูดิ
พร้อมลองปรับเบาะดิ
กูโอเคเลย
เป็นระวังคนเยอะ
เนี่ย
ไม่ อันนี้เข่าติดไหมไม่ติดเลยเหรอโหกว้างนะข้างหลังกว้างนะ
เหลือ สภาพดูดีเลยสภาพดูดีเลยเนี่ยวัสดุอะไรก็ ถือว่าเยี่ยมเลยเดี๋ยวดูข้างหลังกันกระจกรุ่นนี้เป็นอย่างนี้ดูใน YouTube นี่ขอดูนี้ไซส์ประมาณนิสสันมาร์ชนะ นั่งโอเคนะเนี่ยนี่ข้างหน้านั่งสบายแล้วนะ ข้างหน้านั่งเหลือๆข้างหลังก็เหลือนะครับ อารมณ์ไซส์พอๆกับพวกนิสสันมาร์ชนะนิสสันมาร์ชนี่เป็นรถเล็กที่ถือว่ากว้างมากๆนี่ได้พอกัน แต่หลังตั้งไปนิดนะครับ ต้องดูไม่มีที่ปรับหลังตั้งไปนิดแต่บ่งเบาะอะไร นั่งสบาย เบาะนั่งสบาย เบาะนุ่มอยู่ สี two-tone ทรงดีเลย กระจกหลังเป็นแบบนี้นะแบบหูช้าง นี่คือกระจกหลังเป็นหูช้างรูดขึ้นลงไม่ได้ ได้เฉพาะคู่หน้านี่ครับคันนี้มานะ อยู่สักส่วนตัวนะสักประมาณ700,000ขายกระจายแต่ plan ว่ามาปลายปี เพราะว่าผมเชื่อว่าเขาจะดูยอดขายของ Good Cat ก่อนเดี๋ยวไปดู Good Cat ตัวนี้คือมันมามันต้องถูกกว่า Good Cat ไงเพราะงั้น Good Cat นี่ต้องเปิดตัวให้สวยนะครับ เปิดแทนสวยแล้วก็ถ้าตัวนี้มาขายกระจาย Good Cat ปล่อยไม่ได้เลยนะคนแห่ซื้อแน่ แต่ถ้าไปโดน Good Cat ก่อน Good Cat คือคันนี้ครับ ที่ทรงมันจะเหมือนมินิพอร์เช่นะ วัสดุอย่างดีเลยนะเขาน่าจะปล่อยตัวนี้ก่อนแว่วๆว่า ดูทรงแล้ว MG เจอศึกหนักเลยครับเพราะว่าในความรู้สึกนะ ทรงมันวัยรุ่น ทรงมันวัยรุ่น MG ไฟฟ้าตอนนี้ส่วนตัวมองว่า ภูมิฐานนะครับเขาจะภูมิฐานแนวผู้ใหญ่ อันนี้มาวัยรุ่น คันใหญ่นะคันเป็นไซส์ C segment พวก City พวก นั่นเลยแหละนะครับ นี่คือรถ บูธ ORA Good Cat นะทรงมันจะเหมือน Porsche ส่วนคันนู้นคือ Black Cat รุ่นเล็ก นะ ดีทั้งสองอย่างนะครับ ยุคนี้ รุ่นไหนก็ได้ save cost ไว้ก่อนนะ เดี๋ยวไปชมบรรยากาศรอบๆ
อันนี้เป็นรถโมเดลแบบจีนของ
นี่คือคันที่เรานั่งทีแรกเมื่อกี้นี้ เขาทำความสะอาดอยู่